กำลังจะไปค่ะ เอา พระอาจารย์
เอามากอกน้ำ
พูดไปซื้อมาให้มึง
อันนี้มันไม่ใช่มะกอกโอ้ย
มากอกน้ำเป็นยังไงอ่ะ
บักโบกบักฮานี่ มะกอกน้ำเนี่ย เป็นอย่างซิบมี่นั่น
แล้วค่อยให้เมลีเอาน้ำมา จะร้องเลยฉีดยา
เทจีนจะไป
อะไร
ไปกินเหล้ากับคุก
เขาไม่ให้ฉันไปเขากลัวผัวเขาจกนมฉัน
โอ้ยเขาก็เรียกจุกอยู่ดอก
อย่างเดียวแม่ เนี่ย
เพราะหนูขออนุญาตอยู่
ว้าว ออกออก โล่งบักคักก็ว่าออก นี่คือมากอกน้ำ
สวยลูก
เปลี่ยนแต้มได้ยัง เปลี่ยนแต้มได้ยัง
เปลี่ยนแต้มได้
ได้เปลี่ยนjได้
ใจเย็นๆอย่างเบิดแล้วเด้อแม่
บอกเอาบอกเอา เป็นไรเป็นไรเป็นได้
มันหนีออกจากบ้านหลายรอบแล้วเนี่ย มันยังไม่
เอาไม่จะโดดขุมโอ้โหมันเด้ง
เออมันก็โดด
แม่ กุญแจอยู่ไหนไปเป็นชุด
นี่ไง
เฮียใส่สี
ไป
โอ้ยชุดนี่แหละมันเหมาะสมแล้วกับเพ
ไม่เขาจะเอามอเตอร์ไซค์มาให้แล้ว
ไม่
มันจะไปเปลี่ยนชุดชุดนี้
ไปเปลี่ยนชุด
ไม่
กินเปียกหมดแล้ว
โอ้ยทำไมไวคนอ่ะเนาะ
เออ นั่นเนาะ
มันเปียก
เอามาอีกก็ไม่ได้กินเหล่าสัว
เอาให้กินแล้วค่ะไม่แดก
ฝ่ามือพายุไร ว้าว มันน้าใคร
ดีแล้วแหละมีความรู้สึกว่าตัวเอง
ว้าว
สวยลูก พี่สวย
เออ
ทีมมิสเตอร์บอสขอเวลานอกเป็นครั้งที่หนึ่ง
เอามันขึ้นไปนอน อีเนี่ย เอาก็ตื่นแต่เช้าแท้ เขาต้มบ่ เอามึงมาจะใส่ เอาหลังจากใส่กูไปเห็นมึง มันร้อนแล้วเหรอ มันไม่แอร์ด้วย มันก็จะมาคาราโอเกะด้วย เนาะมันก็จะมีคาราโอเกะด้วย นี่เด็ก กูท่าดิ อบตมันฟ้ามันหลอก
วันนี้เรา
ว้าว
ที่ดีแค่ เพราะว่าจะได้ให้อยู่ จะได้เรือเขาสิ้นมารีบเลย
โอ้ยกองเชียร์ก็มาเชียร์
พี่สวยเสิร์ฟ สวยลูก พี่สวย
อีสวย
พี่สวยแน่ๆลูก นี่
อีสวย
อีสวยกับครูไง ป้าป้า
อีสวยใจ
บอกว่า ไม่เอาอ่ะนักกีฬาเอออย่า บ้าอย่าอย่างก็เริ่มกันก่อนคือมันมาเรื่องเทสละเอออย่าบ้าอย่าคุ้มอย่าเอามา พี่ตอน ให้คนเหล่าแซ่เกี่ยว มันม้วน
เอาเปลี่ยนมานะเปลี่ยนมานะ เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
เยอะน้ำเยอะ
เปลี่ยนมาก่อนเปลี่ยนมาก่อน นี่ฉันบอกว่าไปซื้อหนัง ว้าว สวย เจ๊เจ๊
ป้าป้า ป้าป้า
ว่าไง
ป้าป้า เหล้าเนี่ยไม่มีหนองคายมีแต่สองของแขก
เอาโลด
ขอนแก่นเก่ามาก
เข้าหน่อย
ยาโส ยาโสก็มาแม่
อีข่าวเก้าให้มันได้แก้ให้ได้ให้มันได้เด้อไม่ได้กูสิเปลี่ยนที่ข่าวเปลือก
เขาบอกว่าอะไรเขาสากบ่
เรายาโสก็มาเลยแม่
ข่าวสากของเราเบิด โอ้ข่าวสากอีนี่
เขาไม่ลงเหรอ ลงไปได้ดอก
ใหญ่ฮอดใหญ่ฮอด นี่ผมต้องไปเสียดหน่อยแกนที่24
ลงไปโหลด มันจะลงไปเซตนะมันไปตีมันบอกว่าตีไม่ไหว
เซ็ตเด้มาลงไปตีเด้
มันเท่าแล้วยายโล เริ่มโซแล้วมันเท่า มันเริ่มลงแต่ก่อน
นี่เขาทำ แม่อีเขาทำ
ทีมสาวนานตายขอเวลานอกเป็นครั้งที่1ในเซตที่2
ตายโซ่
ไม่อาบแต่หน้าไม่พักจ้ะ
เลยมันขาดได้เลยมันขาดได้เลย
มันมาเหรออีพีหลอด เขาจะแข่งหาเอ้ย
อีสัตว์นรกเมื่อไหร่มึงจะมามึงแพ้มาฉันหรอ
โอ้ยอีสัตว์นรกเด้
อย่าไปหาส่งทีมมั่วนะถ้านักกีฬาไม่ตื่นนะ
เออ
มาเลย เอาให้มา
อยากไป
คือเบาดีเลย
อย่าหาส่งทีมมั่วนักกีฬาไม่พร้อมนะ
อีแพ้จีบก็อยากรอน้ำเข่า
ไปเล่าน้ำเข่ามึงรู้จักเขาที่
เออ สวย
เทให้ นักกีฬาทีมแพ้จีน หน้าที่มีแค่นี้
สี่บอลสี่บอลลูกสี่บอลไป
ตอก
แม่เลิศ แม่เลิศจะไปเป็นพ่อ
อีนี่กูถามกูเลยเชีย
เต้านั่น
เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
เอาไปเอาไป เอาไป โอ้ย พี่เบิร์ด กูแพ้กูจะเอานมออก
ผ่าให้ตอนนี้เลย
เข้าเก้าลูก
สวย ไม่ได้จริงไม่ได้แบบนี้เป็นเหมือนผมเนาะ
อีนี่เนี่ย
ตี 4:05
อีนี่
คืนน่ะ
กูได้นะ
ตี 4:05
เอาบอกคุณนึกว่าตี 3ตี 2
เรากับตี 2
เขาแบบตี 2
แต่ว่าเราเป็นคู่เท่าไหร่ แต่ว่ามี 24 คู่ไงแม่ เพราะมันที่จะได้บ่าย
ที่เรียกกันมาในบ่ายบอลเมนเขาขอเรียนเขาอยากเรียน
สวยลูก อีสวย อีสวย นั่น อีสวยเกิน
มันมีอี
มันเสิร์ฟมันเสิร์ฟหยุดหยุดหยุดเขาเสิร์ฟอยู่เหมือนโอกาส
กินมันเนาะ มันเลยเหรียญเสียงเรียกกันดอก
เออ มึงดูมันเสิร์ฟด้วย
เออมันเสิร์ฟดีเด้อี
เดี๋ยวมันจะติดดีนั่น
มันเสิร์ฟกบเลย มันเสิร์ฟตัดเข้าไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ย เฮ็ดดีเฮ็ดดี
สวยลูกสวยเปลี่ยนตัวลูก
มันอยากไปนอด
มันดีมันต้องเข้าหอ
ไม่ได้เฮ็ดตาม ไม่ได้เฮ็ดตาม
ผลการแข่งขันในเซตที่ 2 ทีมสาวนานตายเอาชนะทีมมิสเตอร์บอสไปด้วยสกอร์ 25-17 คะแนน สรุปผลการแข่งขัน ทีมสาวนานตายเอาชนะทีมมิสเตอร์บอสด้วยสกอร์ 2-0 เซต